วันนี้มาคุยถึง 3 เทคนิคของการดูแลจิตใจของตัวนักกีฬาเอง วันนี้เราอย่าไปหวังพึ่งว่าจะมีใครมาดูแลความแกร่งของจิตใจของตัวเราเอง ได้ดีเท่ากับตัวเราเอง มันไม่มี แต่เราจะทำอย่างไรที่จะดูแลตัวเองในแต่ละวันของการใช้ชีวิตช่วงการเป็นนักกีฬา สิ่งเหล่านี้คือความท้าทายและทุกคนมองข้ามมันโดยตลอด โดยหวังที่จะไปพึ่งขอความช่วยเหลือจากคนอื่น แต่วันนี้ 3 เทคนิคนี้จะชวนมาคุยชวนมาทบทวนกับตัวเอง อันแรกเลย คือถ้าเราต้องการที่จะทำให้จิตใจเราดี สำคัญ คุณต้องป้อนสิ่งดีๆให้กับตัวเอง ป้อนข้อมูลดีๆในการพูดจาดีๆ พูดถึงโค้ช พูดถึงรูปแบบการฝึก พูดถึงผลการแข่งขันที่ผ่านมา เป็นข้อมูลในเชิงที่สร้างสรรค์ ถึงแม้จะแพ้จากการแข่งขัน ผลลัพธ์ของการแข่งขัน แต่ก็ต้องตั้งคำถามที่ดีกับตัวเองว่า แล้วสิ่งที่เราพ่ายแพ้ครั้งนี้ และจะมีวิธีการอะไรบ้างที่จะทำให้เราพัฒนาตัวเองหรือชนะในครั้งต่อไป ถ้าเรามีข้อมูลที่ดีอาหารที่ดี อาหารสมองนะ มันจะช่วยกำจัดอาหารขยะที่อยู่ในสมองของเราออกไป และทดแทนด้วยอาหารดีๆ สิ่งเหล่านี้เป็นวิธีที่จะดูแลในเรื่องของจิตใจของนักกีฬาเป็นอย่างดี คุณเริ่มหรือยัง วันนี้คุณป้อนอาหารสมองอะไรที่ดีให้กับตัวเองบ้าง ถ้าคุณตอบได้ภายใน 3 วิแสดงว่าคุณทำละ โอเค ข้อที่ 2 คือ ต้องฝึกให้ตัวเองเป็นนักกีฬาที่อารมณ์ดี ถามว่าแน่นอนใครๆก็อยากอารมณ์ดี แต่เวลาเราไปฝึกซ้อมเราเหนื่อยอะร่างกายเวลาเราถูกใช้เยอะๆใช่ไหม มันก็จะทำให้เรารู้สึกเฮ้ย อารมณ์มันเริ่มแย่แล้ว แต่สิ่งสำคัญที่จะทำให้เราอารมณ์ดี เราต้องสร้างสภาพแวดล้อมที่เราอยู่ให้มันน่าอยู่ก่อน อาจจะเป็นในเรื่องของสิ่งของการจัดระบบระเบียบของห้องนอนเราห้องเก็บของเรื่องของอุปกรณ์กีฬานึกออกไหมคะ หรือคนที่เราอยู่ด้วยในแต่ละวัน นั่นถือว่าเป็นสภาพแวดล้อมที่มีผลต่ออารมณ์ดีหรืออารมณ์ไม่ดีของตัวคุณเอง คุณต้องจัดการสิ่งเหล่านี้และสร้างโฟลว์ให้มันไหลลื่นเพื่อให้คุณเป็นนักกีฬาที่อารมณ์ดี ถ้ามีอารมณ์ดีคุณจะเป็นไง ซ้อมก็รู้สึกไม่เหนื่อย เพราะว่าใจมันไปแล้ว โอเค ข้อที่ 3 หลังจากที่เรามองถึงมีข้อมูลที่ดี you are what you eat คุณจะเป็นในสิ่งที่คุณกินเข้าไป คุณสร้างสภาพแวดล้อมเพื่อให้เกิดอารมณ์ดีเข้าไป อันที่ 3 คือคุณต้องฝึกรักตัวเองให้เป็น สิ่งเหล่านี้เห็นไหมมันจะทำให้คุณเขาเรียกว่ามีจิตใจที่แกร่งขึ้นมา โดยที่คุณไม่รู้ตัว บางคนนักกีฬาบางคนน่ะคือ ชอบกลัวว่าตัวเองจะไม่เป็นที่รักของโค้ชตัวเองจะไม่เป็นที่รักของพ่อแม่ ตัวเองจะไม่เป็นที่รักของ คนรอบข้าง จนลืมความเป็นตัวของตัวเอง ดังนั้นจะรู้สึกอึดอัด จะรู้สึกไม่สบายใจในการที่ทำอะไรบางอย่าง ดังนั้นวันนี้ถ้าคุณเป็นนักกีฬาที่รักตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเอง เข้าใจตัวเอง มีความสุขกับสิ่งที่คุณทำสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้เกิดการเขาเรียกว่าดูแล จิตใจภายในของตัวเองให้ดีแล้วคุณจะเป็นนักกีฬาที่เล่นกีฬา ที่มีความสุข เมื่ออะไรที่คุณมีความสุข ผลลัพธ์จะเป็นแบบไหนไม่สำคัญ แต่คุณเรียนรู้อะไรจากสิ่งที่คุณได้เล่นได้แข่งขันตรงนั้นสำคัญที่สุด อย่าลืมนะคะ 3 เทคนิคนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความคิดดีๆ ป้อนอาหารดีๆ ข้อมูลดีๆ เข้าไปในร่างกาย สร้างสภาพแวดล้อมดีๆ ที่ตัวเองอยู่ด้วยตัวคุณเอง และรักตัวเองให้เป็นเห็นคุณค่าในตัวเอง 3 สิ่งนี้จะทำให้คุณมีจิตใจที่เข้มแข็งในช่วงของการเป็นนักกีฬาอย่างแน่นอนใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ที่ YouTube Channel drvow Sport Expert และคุณจะได้รับสาระดีๆ กับเรื่องราวดีๆ ในทุกๆวันขอบคุณมากค่ะ